ว้าย อีหนู โอ้ยนี่ สินสอดของเองป้าเตรียมไว้ให้เนี่ยเก็บมาทั้งชีวิตเลยนะ
โห เก็บมาทั้งชีวิตเลยเหรอคะ หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
รับไว้เถอะรับไปเร็วรับไปเร็ว รับสินสอดไปแล้วอ่ะก็ขึ้นรถมาเลยเดี๋ยวป้าพาไปส่งบ้าน ไอ้รถคันนี้ปกติป้าเอาไว้ใช้ขนหมูเองไม่รังเกียจเนาะ
ไม่รังเกียจหรอกค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับ โอ๊ย
เอ๊ะ นี่อีหนูไอ้ลูกชายป้า วันนี้มันไปทำนามันมารับเองไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นเองก็จับแน่นๆเดี๋ยวป้าจะซิ่งแล้วนะ เน็ต แม่พาเมียมาให้เองแล้ว
นิกนะครับ
เออ ฉันเบลค่ะ
ฉันแม่นะคะ
คุณครับ คุณ นั่นไก่บ้านผมเองครับ มันดีใจที่เห็นคนสวยนะครับ คุณเบลครับ บ้านผมทั้งเก่าแล้วก็โทรมขนาดนี้ คุณรังเกียจหรือเปล่า
ไม่รังเกียจแล้วค่ะ แค่มีที่นอนก็พอแล้ว
นี่ครับ บัตร ATM ของผมเอง คุณเอาไปรูดได้เลยนะครับ อยากซื้ออะไรก็รูดได้เลย
เออ ไม่เอาแล้วค่ะ คุณเก็บไว้เถอะฉันมีเงิน
คุณรับไว้เถอะครับ หมู่บ้านของเราภรรยาเป็นคนเก็บเงิน ต่อไปเราสองคนแต่งงานกันแล้ว เงินของผมก็เหมือนเงินของคุณนั่นแหละ
จะรู้ได้สักเท่าไหร่กันเชียว
ที่รั ผมได้ข่าวว่าพี่สาวของคุณเนี่ย ยอมแต่งงานกับไอ้คนจนนั่นจริงเหรอ
ใช่ ถึงเวลาส่งนางเบลเนี่ยไปแต่งงานกับไอ้คนสวนกระจอกนั่นแหละ
ถ้าแบบนี้เนี่ย แผนของเราก็สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วใช่ไหม
ก็ใช่อะสิ ตอนนี้ฉันรอแค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ รอวันเปิดพินัยกรรม ถ้าเปิดพินัยกรรมเมื่อไหร่แล้วก็นะ ฉันจะตัดความสัมพันธ์กันเป็นพี่น้องกับมันทันที
ไว้งานแต่งเนี่ยเราไปเยาะเย้ยมันหน่อยไหม
ก็เอาสิ ก็ดีเหมือนกัน ฉันเลยอยากเห็นหน้ามันตอนลำบากเหมือนกัน
อ้วนกันจริงๆเลยนะเนี่ย มานี่เร็ว
นี่เขาจะไม่กลัวลำบากบ้างเลยไงเนี่ย
มานี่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 
นั่นน่ะสิครับแม่ นี่ผมยังงงอยู่เลยนะว่า ทำไมเขาถึงกล้ามาแต่งงานกับผมอะ
เนอะ มันยังมีอยู่อีกเหรอผู้หญิงแบบนั้นเนี่ยฮะ
เบล เบล
เอา
เบล เบล
ดูสิ ชมไม่ทันไร เป็นลมซะละ
เฮ้ย นี่ หนูนอนไปนานไหมคะเนี่ย
ไม่นานเท่าไหร่หรอก แค่ทั้งวันเอง
ฮะ อุ้ยอากาศน่าจะร้อนไปหน่อยอะค่ะ ขอโทษนะคะ จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
อ่ะ นี่เป็นของบำรุงนะ กินให้หมดเลย ร่างกายจะได้แข็งแรง
หู ของบำรุงพวกนี้ราคาแพงมากเลยนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก กินกินไปเถอะไอ้ของพวกเนี้ย ป้าผ่อน0%มา ยังไงยังไงร่างกายลูกสะใภ้ก็ต้องมาก่อนนะ
อืม เอางี้ไหมคะ คุณป้าเอาเครื่องเพชรพวกนี้คืนไปเถอะค่ะ หรือว่าเอาไปจ่ายค่าของบำรุงก็ได้ หนูไม่ได้ต้องการอะไรพวกนี้หรอกค่ะ
แน่ใจนะ ว่าให้คืนแล้วจะไม่เสียดายอะ
แน่ใจค่ะ
นี่เบล บ้านเราอ่ะลำบากมากเลยนะ ต้องเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเพื่อประทังชีวิตอ่ะ สร้อยเพชรพวกนั้นอ่ะ เป็นสิ่งมีค่าที่สุดในบ้านเราเลยนะ
เอาคืนไปเถอะค่ะ อยู่กับฉันน่ะก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่แล้ว ไปกันเถอะค่ะ ไปทำงานที่เรารักกัน
ไปลุกนะ
เก่งมาก เก่งมาก
โอ๊ย เดินลำบากอะไรอย่างนี้เนี่ย
ไอ้
โอ๊ย นี่มาแตะเนื้อต้องตัวฉันนะแต่อะไรก็ไม่รู้โคลนอ่ะ
ยังไม่ทันได้โดนตัวเลย แล้วนี่ลมอะไรหอบมาเนี่ย
ก็แค่จะมาดูน้ำหน้าว่าจากคุณหนูไฮโซอยู่บ้านสบายๆได้มาเป็นเด็กบ้านนอกหรือยัง แต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วว่าเป็น 100% เลย อ๋อแล้วนี่ใครอ่ะ สามีพี่เหรอ จะเรียกสามีก็ยังไม่ได้อ่ะสิยังไม่แต่งงานกันแต่ฉันว่าพี่สองคนนี่ดูเหมาะสมกันดีเนาะเหมือนกิ่งทองใบหยกเลยอ่ะเพราะว่าเป็นโคลนกับโคลน
ไอ้คืนนี้จะนอนค้างที่นี่ไหมที่เนี่ยตอนคืนบรรยากาศดีมากเลยนะท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวแถมยังมีเสียงจิ้งหรีด
หยุด จะให้ฉันนอนที่นี่เนี่ยนะ ดูสภาพดิให้ฉันนอนกับอะไรอ่ะนอนกับควายเหรอฉันทำไม่ได้หรอกนะฉันติดนอนผ้าปูที่นอนแอร์เมสที่บ้านอ่ะ
นี่ไอ้หนุ่ม เป็นลูกผู้ชายเปล่าวะ ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงเนี่ยต้องรู้จักความก้าวหน้าให้ผู้หญิงเขาสบายบ้างนะ ไม่ใช่มาใช้งานเขาแบบเนี้ย ดำผืนนายกับควายแบบเนี้ยนะ อ๋อ นี่สินะที่เขาว่า ความรักของคนจนนะ
ไอซ์วิน ฉันดีใจด้วยนะที่พวกแกสองคนมีความสุขอะ แต่อย่ามาดูถูกคนอื่นได้ไหม นิกอะเขาเป็นคู่ชีวิตที่พ่อกับแม่เลือกให้ แล้วฉันก็เต็มใจ ถ้าไม่มีคำพูดดีๆให้กันอะก็ไม่ต้องพูดก็ได้
จริงๆฉันว่าพ่อแม่ก็คิดถูกนะ ที่ให้พี่มาอยู่บ้านนอกแบบนี้ฉันว่าพี่คงต้องใช้ชีวิตแบบมีความสุขอย่างนี้ไปจนตายอะ <laughs> ฉันมาวันนี้ก็แค่มาดูน้ำหน้าพี่เท่านั้นแหละว่าพี่เนี่ยอยู่อย่างยากลำบากจริงๆหรือเปล่าพอเห็นพี่อยู่แบบยากลำบากแบบนี้แล้วฉันก็สบายใจหน่อย วินกลับกันเถอะ
นิก คุณอย่าไปใส่ใจคำพูดของน้องฉันเลยนะ
เบล ผมสัญญานะ ว่าผมจะมีงานแต่งงานให้คุณให้ได้เลย เชื่อผมนะ
ไม่เป็นไรหรอกเท่านี้ฉันก็มีความสุขแล้ว เรามาทำงานต่อกันเถอะ
ตรงนี้นะ
ตรงนี้ เก่งมาก
น้ำค่ะ นี่มาอะไรกันอะวิน ทำไมคุณถึงมานั่งดูรูปคู่กับพี่เบลอะ นี่ยังคิดถึงมันอยู่ใช่ปะ
เออมันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ผมบังเอิญเปิดเจอ
บังเอิญเปิดเจอรูปคู่กับคนที่ฉันเกลียดที่สุดในชีวิตเนี่ยนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นก็ คนเคยมีความทรงจำดีๆอ่ะ
คนรอบข้างฉันก็เป็นแบบนี้หมดทุกคนเลย ทั้งพ่อ ทั้งแม่ทั้งย่าแล้วรวมถึงตัวคุณด้วยอะที่คิดถึงแต่มันอะ
ไม่ใช
จะให้ฉันชนะหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
่ มันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ผมก็อยู่ข้างคุณตลอดอ่ะ
ถ้าไม่ใช่ก็ลบดิ ลบดิลบดิ
ไอ้ ถ้าคุณเจ็บเพราะว่าพ่อแม่ไม่รักคุณเนี่ยคุณควรโทษพ่อแม่นะไม่ใช่โทษเบลอ่ะเบลเขาไม่ได้ผิดอะไรด้วยเลยอ่ะ
เวน ถึงขนาดนี้ยังเข้าข้างมันอยู่เหรอ
ผมลบแล้วอ่ะ
ลบแล้วก็ดี อย่าให้ฉันเห็นนะว่ากู้รูปมันกลับมาอีกแม่งั้นคุณไม่รอดแน่
ผมสัญญานะ ว่าผมจะไม่กลับไปดูรูปนี้แล้วอ่ะ ผมรักคุณคนเดียวนะ
ถ้ามันลำบากมากอ่ะกลับบ้านตอนนี้ก็ยังทันนะ
ไม่ค่ะคุณป้า หนูไม่อยากกลับอ่ะ หนูเชื่อว่าพ่อกับแม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหนูแล้วค่ะ
เบล แต่ว่างานทำไร่ทำสวนน่ะ ทำยังไงก็ไม่มีวันหมดหรอกนะ
แล้วยังไงล่ะ ถ้ายังมีชีวิตก็ต้องทำงานต่อไปอยู่ดี อีกอย่างงานนี้ก็เป็นงานที่ฉันรักด้วย
มีพ่อแม่ที่ไหนว่า จะส่งลูกตัวเองมาลำบาก ป้าว่าพ่อแม่เองอ่ะเขาไม่รักเองจริงหรอกวะ
เบล ถึงแม้ว่าเราสองคนยังไม่ได้แต่งงานกัน ยังไม่ได้เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ถ้าเราสองคนแต่งงานกันแล้วอ่ะ ผมจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอก จะมีงานแต่งหรือว่าไม่มีงานแต่ง ฉันก็มีความสุขอยู่ดี คุณป้าคะ หนูเชื่อนะคะ ว่าพ่อกับแม่ของหนูอ่ะไม่มีวันทำร้ายหนูเด็ดขาด
ลำไยมันหวานหวานเนาะ
ช่วยกัน
เออรู้แล้ว เดี๋ยวกูมีเดี๋ยวกูคืนให้เนี่ยเลิกทวงได้ไหมเนี่ยฮะ
เมียมึงรวยไม่ใช่เหรอวะ แกแค่เงิน300,000นะทำไมต้องให้กูรอด้วยวะ
เมียกูรวยแต่กูไม่ได้รวยไง แค่นี้นะ
เฮ้ยมึงจะรีบวางไปไหน อย่าให้กูรู้นะว่ามึงจะหนีอะ
ไม่ได้หนีกูจะไปหาเงินคืนให้มึงเนี่ย ที่รัก เรื่องพินัยกรรมนี้เราไปถึงไหนแล้วหรอ
เรื่องพินัยกรรมเหรอ ตั้งแต่พ่อเสียก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลยนะ ทนายความก็เงียบไปเลยอะ
อย่าบอกนะว่า เบลเขาจะไปคนเดียวอ่ะ
นั่นน่ะสิ ฉันไม่ได้คิดเรื่องนี้ไว้เลยอะ มีคนเอาจดหมายมาส่งอะ ไปตามแผนที่นี้ เราจะเจอสิ่งที่ต้องการ นี่ พ่อกับแม่ให้ใครจัดการเรื่องมรดกกันแน่เนี่ย
รีบไปเถอะไอ้เราไม่มีเวลาแล้วไป เดินได้ไหม
ใครมันเอาพินัยกรรมมาไว้อะไรอย่างนี้เนี่ยฮะ
ตรงไป
โอ๊ย
เดินตรงไปแล้วจะเจอสิ่งที่ต้องการ ใครเข้ามาหน้าพินัยกรรมตรงแถวนี้วะไป
โอ๊ย
ไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วไอ้
โอ๊ย ไม่อยากเดิน
ไป ไปไอ้เร็ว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 
โอ๊ยวินมัน เดินไม่ได้
เดินได้
โอ๊ย โอ๊ย
ผมยังเดินได้เลยมามามา
โอ๊ย
ลูกศรบอกให้ไปขวา
โอ๊ยใจเย็นๆสิใจเย็นๆสิ
มาอ่ะเร็วเร็วเร็ว
โอ๊ย โอ๊ย
เร็วเร็ว
โอ๊ย
รีบวิ่งรีบวิ่ง
โอ๊ยเหนื่อยแล้วอ่ะ
เร็ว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  แล้วมันจะให้ลัดทำไมวะ ไปเร็วไอ้เลย
โอ๊ ยจะตายแล้ว
เร็วเร็ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย พี่งานแต่งพี่เห เหรอ แต่ทำไมจัดแบบประหยัดงบจังเลยอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่สิ จัดแบบไม่มีงบมากกว่า
น่าสงสารนะ
อ้าว มากันแล้วเหรอ มากันครบแบบนี้ก็ดีแล้ว เพราะว่าป้าเนี่ย จะได้เปิดพินัยกรรมที่พ่อกับแม่ของพวกเองสองคนน่ะเขาฝากไว้
แม่ครับ นี่แม่รู้จักกับพ่อแม่ของเบลเขาด้วยเหรอครับ
ใช่ พินัยกรรม เขาบอกไว้ว่า ขอมอบทรัพย์สินทั้งหมด ทั้งบ้าน ที่ดิน รถยนต์ และทองคำ ทั้งหมดเนี้ย ให้กับเบล ลูกสาวคนโตแต่เพียงผู้เดียว
เป็นไปได้ยังไงมันไม่เห็นจะแฟร์เลยอ่ะ ฉันก็เป็นลูกแม่เหมือนกันทำไมแม่ยกให้นางเบลคนเดียวอ่ะ
เพราะเบลมีความกตัญญู ความอดทน และรักษาสิ่งที่พ่อแม่ได้สั่งเสียไว้แม้จะต้องลำบาก เราจึงเชื่อมั่นว่าเบลจะเป็นคนที่พร้อมดูแลทุกอย่างให้คงอยู่ได้
แปลว่าทุกอย่างนี่เป็นของเบลหมดเลยเหรอ
แต่หากวันใด ไอซ์สามารถพิสูจน์ได้ว่า สามารถทำมาหากินสุจริต ดูแลตัวเองได้ไม่ดูถูกคนอื่นแล้วก็ไม่โกหกหลอกลวงใคร วันนั้น ก็ให้เบล มอบทรัพย์สินให้ไอซ์ครึ่งหนึ่ง
พิสูจน์ตัวเองเนี่ยนะ
ใช่ เพราะพ่อแม่ของพวกเธอเนี่ย เขารักลูกทั้งสองคนเท่ากัน แต่เขาก็รู้ว่าลูกคนไหนคู่ควรกับทรัพย์สมบัติที่เขาหามาทั้งชีวิต โลกเนี้ยไม่ได้ให้รางวัลคนขี้อิจฉานะ แต่ให้รางวัลคนที่อดทนแล้วก็จริงใจต่างหาก พินัยกรรมฉบับเนี้ย เป็นของขวัญที่พ่อแม่พวกเธอเนี่ยเตรียมไว้ให้ ในวันแต่งงานนี้นะ ส่วน เครื่องประดับมีค่าพวกนี้ เป็นของที่บ้านเรา เตรียมไว้มอบให้กับลูกสะใภ้
จริงเหรอคะคุณป้า ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ ฉันคิดว่าครอบครัวคุณป้าเป็นแค่ครอบครัวชาวไร่ชาวสวนธรรมดาค่ะ ขนาดของบำรุงยังต้องผ่อน0%อยู่เลย แต่ว่าคุณป้าอย่าบอกหนูนะคะ ว่าคุณป้าไปขายไร่ขายนาเพื่อเอาของพวกนี้มาให้หนูอ่ะ หนูไม่รับนะคะ
เอ็งรู้หรือเปล่าว่าคำพูดที่เอ็งพูดมาเมื่อกี้เนี่ย มันมีค่ามากกว่าเครื่องประดับพวกนี้ซะอีก ฉันเคยพูดกับพ่อแม่ของพวกเธอนะว่าอยากได้ลูกสาวมาเป็นลูกสะใภ้ถ้าเกิดว่าใครสามารถรับบ้านเราในสภาพนี้ได้ แล้วเบลเนี่ยก็เป็นคนที่ทำตามคำสั่งของพ่อแม่ทุกอย่างโดยที่ไม่มีข้อสงสัยอะไรเลยไม่เหมือนไอซ์ ที่เอาแต่อิจฉาคนอื่นจนตัวเองต้องเสียทุกอย่างไปอ่ะ
เอ้ย นี่มันอะไรกันนะคะทำไมฉันต้องเกิดมาแพ้แกตลอดเลยอะ
ไอ้ แกไม่ได้แพ้อะไรพี่เลยนะ แกแพ้แต่ความคิดแคบๆของแกต่างหาก ถ้าคิดได้เมื่อไหร่ค่อยกลับมาหาพี่แล้วกัน
โอ้ย นี่ผมก็ไม่ได้หมดสักทีอ่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้เลยอ่ะ ลุงนี้นี่ผมไม่ควรเลิกกับเบลมาคบกับคุณเลยวะ
วิน วินเดี๋ยวก่อนสิวินรอก่อนวิน วิน
ตัวป่วนสองคนก็ไปละ เรามาเริ่มพิธีกันเลยดีกว่า
ค่ะ แม่